สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้นะครับผมแอดจะมีของมาแจกแต่ว่านะจะเป็นกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนิดนึงแล้วกันนะครับ แอดคิดว่านะจะทำ Q&A นะครับผมซึ่งทุกคนสามารถคอมเมนต์คำถามลงมาได้ใต้คลิปนี้นะครับผมจะถามเกี่ยวกับช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะถามเกี่ยวกับตัวเกม Cabal ก็ได้นะครับหนึ่งคำถาม นะคอมเมนต์ลงมานะครับผม แล้วก็ วันประกาศผลเนี่ยแอดจะ ใช้เว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับในคลิปนี้เท่านั้นนะใช้เว็บสุ่มคอมเมนต์ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับสุ่มมา10รายชื่อนะครับ ทั้ง10รายชื่อครับผมจะได้ถั่วพลัดนะครับ3วัน นะเดี๋ยวแอดจะส่ง โค้ดไปให้ทางหลังไมค์นะครับผม โอเคครับเนาะวันนี้ก็ประกาศ กิจกรรม Q&A นะครับผมถามมาได้เลยนะเดี๋ยว จะให้เวลาถามเนี่ย จะให้เวลาคอมเมนต์สัก จนถึงวันศุกร์แล้วกันนะครับวันศุกร์เที่ยงคืนนะวันศุกร์เที่ยงคืนก็คือวันที่22นะครับผมวันที่22เที่ยงคืนนะ วันที่22เที่ยงคืน ไอจะปิดคอมเมนต์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเริ่มสุ่มแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปช่วงวันที่22เที่ยงคืนเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบ ไม่มีคอมเมนต์ผิดพลาดลงเหลือมานะครับ โอเคครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกันด้วยแล้วกันนะครับผม รอบนี้ดวงของใครของมันเลยนะครับแอดไม่ได้เลือกเองนะ โอเคครับวันนี้บ๊ายบายครับผม